สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพ้อกันช่วงเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะก่อนที่จะไปลุยเรียกลุยงานเดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะหัวเลาะสวนจะวางจะข้าวนะครับอ่ะพูดคุยสาระเล็กๆน้อยๆต่างทักทายกันนะครับ พี่น้อง อ่ะว่าเสียง ระฆังเงงางเงงางอะไรเนี่ยมื้อเช้านะครับ อ่ะตามที่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ต้นหอมนะครับ หอมกับน้ำขี้เถ้า หอมกับขี้ไก่แกบ หอมกับปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรผสมนะครับ นะครับพี่น้องเบิ้ง อ่ะกำลังขึ้นเลยนะครับกำลังขึ้นกำลังสวย นะครับ ส่วนดอกไม้นะครับ ก็ได้ปุ๋ยน้ำตามปกติก็คือเฮ็ดสูตรเดียวจบเนาะพี่น้องเนาะนะครับเป็นสูตรครอบจักรวาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พืชผักกินใบพืชผักกินหัวพืชผักกินผล หรือพืชผักกินดอกนะครับถ้าได้สูตรนี้ก็คือจบไปเลย อ่าสังเกตดอกไม้ยายแก้วกำลังงามเลยนะครับ เป็นบ้านชื่นที่ปลูกใหม่นะครับ อ๋อแดดกำลังออกพี่น้องนะครับ อ่ะ เลาะมาทางหลังบ้านนะครับเดี๋ยวเอาอันนี้มาว่านให้ป่าเจ้าหน่อยก็พี่น้องนะครับ มี อาหารเม็ดอยู่กับมือหนึ่ง อ่ะจริงๆก็พูดเขามีฟางเขามักนี่แหละละนะครับ อ่ะอาหารเม็ดว่านให้เจ้าหน่อย อ่ะเป็นปลาที่เลี้ยงไว้หลังบ้านนะครับไว้ทำบริโภคย่ำนาแล้ง ไม่ต้องไปซื้อตลาดเนาะ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หลังบ้านนะครับเป็นบ่อปลาแล้วก็น้ำเอาไว้ทาไส้ หดผักหดต้นไม้นะครับ แล้วก็มีไฟโซลาร์เซลล์ติดน้ำ หลอดหนึ่งนะครับเพื่อ ล่อมดล่อแมงมาให้เป็นอาหารปลานะครับมาตอมฟืนตอมไฟกับตกลงมานี่ครับปลาก็ได้ กินอีก นะครับส่วนมุมพุ่นแก่พุ่นเขาก็มัก ฟางเข่ากับมูลงัวฟางเข่ากับขี้งัวไว้เป็นอาหารปลาน้ำนะครับ นะครับจากการมักแบบนี้นะครับส่งให้มีจุลินทรีย์เกิดขึ้นมากมายในน้ำนะครับ ส่งผลให้น้ำของเราใสนะครับพี่น้องน้ำใส นะครับ ปลาใหญ่เร็วนะครับปลาจะเริ่มเติบโตเร็วนะครับเนื่องจากว่า สภาพแวดล้อมที่อยู่ในน้ำของเขาเหมาะสมนั่นเองนะครับพี่น้องนะครับ อ่ะค่อยปรับค่อยปรุงค่อยแก้ค่อยไขไปนะครับสำหรับเกษตรเฮานะครับไม่มีสูตรตายตัวเนาะพี่น้องนะครับไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ที่แน่ๆก็คือพยายามเน้นการใส่อินทรีย์สารหลายๆใส่สารอินทรีย์หลายๆไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยอินทรีย์นะครับพี่น้องแล้วก็สารกำจัดแมลงแบบอินทรีย์นะครับ น้ำตะไคร้หอมมั้งสิ นะครับ โอ้ดอกไม้คืองามเด้อผักหอมยายแก้วนะครับ นี่ก็ล่อแม่ค้ามาลกไปคือกันนะครับรอแม่ค้ามาเอา นะครับแกมาเอาทุกทุกมือนะครับแล้วมื้อแรกเนี่ยแกก็คงจะมาเอาอีกเพื่อเอาไปลงตลาดแรง นะครับโอ้ยหญ้าขึ้นพี่น้องผล ข้าวเดียวนี่ก็ขึ้นเลยหญ้า นะ ไปถอนหญ้าถอนข้าวออกให้แล้วก็เออไข่แน่บ่เนี่ย สีเงยๆข้อเนี่ยผักหน้าแรงได้เฮ็ดยากอีหลีพี่น้องนะครับ เฮ็ดยากอีหลีอาจจะบ่สวยเข้าตาผู้ซื้อปานใด แต่พูดถึงความปลอดภัยนั่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ ความสวยจะบ่เท่าไรดอกมะยองมะแยงหรอกผักอินทรีย์เขาจะประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับ แต่ แต่ความปลอดภัยนะครับกินแล้วแก็บใจ สุขภาพแข็งแรงนะครับ สังเกตว่าสวนยายแก้วทุกจุดจะมีดอกไม้ไว้ในพี่น้องนะครับเป็นอย่างที่เพื่อล่อแมลง ล่อให้มาอย่างล่ะล่อให้มาจอดผักบอกบ่ครับเบี่ยงเบนความสนใจนะ จะมีอยู่ทุกจุดเลยนะครับแมงยังมาซ้อมมันก็จะมาตอมนี่แหละนะครับ ปาดแปลงนี่อ่ะแปลงนี่คงจะได้ถอนหญ้าให้ละ หญ้าหลายขนาด <laughs> อันนี้เป็นหญ้าน้ำนมราชสีห์นะครับจะเป็นสมุนไพรหรอก บำรุงกำลังมาทีนี้แต่ ชาวทุ่งกำลังดีอยู่แล้วบ่ถ้าแต่บำรุงยาก มีเขามีน้ำกินอิ่มกินอิ่มนอนหลับมันก็ถือว่ากำลังดีแล้ว บ่ยากนำสมุนไพรปานใด บ่ยากนำแนวบำรุง ยากแต่น้ำเขากับปลา ขาดเขากับปลามันจึงยังมียาบำรุงดีปานใดกับ บ่แข็งแรงเนาะนะครับฉะนั้นข้าวเงินทองเป็นมายาข้าวปลาเป็นของจริงนะครับ พระบิดาแห่งการเกษตรแผนใหม่ของเฮาเพิ่นว่าไว้เนาะ หม่อมเจ้าสิทธิพรกฤษดากร หลายท่านคงจะจำประวัติของ พระองค์ท่านได้ดีนะครับ แตงโมบางเบิด อ่ะผักนี่ก็ ตัด ทุกแรงนะครับนี่แรกนี่ก็แม่ค้าจะมาเมียนอีกแล้วนี่ นะครับกำลังเป็นดอกพอดีกินเลยนะครับพอดีกินเลย นะครับนี่ ที่จริงว่าจะตัดสิ้นเดือนกับปลายเดือนพอดีได้ตัดเนาะใส่ปุ๋ยอินทรีย์น้ำไปสองรอบนะครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์น้ำลดไปสองรอบนะครับทางในก็ตัดได้เลยเด่นนะครับตัดได้แล้วนะครับ กำลังพอดีกินพี่น้องนะครับ ความสวยอาจจะบ่เตะตาปานใดแต่ความปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ตามที่บอกไปนะครับ สำหรับทางนี้นะครับแต่ก่อนพี่น้องจะเห็นกอตะไคร้เต็มมึงตึงอยู่ แต่ปรากฏว่าเบิดไปสองสามกอแล้วเนื่องจากว่าตัดส่งแม่ค้านะครับแม่ค้ามาเอานะครับ แม่ค้ามาเอาไปลงตลาดนะครับก็จะเอาตะไคร้กับข่ามัดใส่กันตะไคร้สามกีบ ข่าหนึ่งหัว มัดใส่กันใบมะกรูดอีกสี่ห้าใบรวมเป็นมัดหนึ่ง เป็นเครื่องต้มนะครับเนี่ยสิบบาทแล้วพี่น้องเนี่ยนะครับ ตะไคร้สามกีบ ข่าหัวหนึ่งใบมะกรูดสี่ใบหรือห้าใบนี่ นะครับเมื่อมัดร่วมกันแล้วนะครับมูลค่าสิบบาทเลยทีเดียวนะครับ ก่อนนี้ก็ล่อแม่ค้าขึ้นกันนะครับ อ่ะซุมื้อเนี่ยกันถ้าผู้ใดซื้ออยู่ซื้อกินในห้องโอ้โหแล้วล่ะเนื่องจากว่า ข้าวของราคาแพงขึ้นนะครับพี่น้อง สินค้าเกษตร นะครับถ้าถ้าเป็นมองภาพย่อยๆนะครับก็ถือว่าแพงกันสำหรับผู้บริโภคผู้ซื้ออยู่ซื้อกินว่าเถอะ แต่สำหรับผู้เฮ็ดขายแพงบ่บ่บ่แพง <laughs> ยังถืออยู่ฮะ ข่าเหลืองพี่น้อง ได้มาจากประจวบคีรีขันธ์นะครับเอามาปลูกไว้นะครับเป็นข่าที่ใช้ต้มยำรสชาติดีมากนะครับข่าเหลือง เคยเป็นข่าที่ใส่ต้อนรับ ประเทศเพื่อต้อนรับเนี่ยก็ล่ะแขก ต่างบ้านระดับประเทศนะครับ ผู้นำแต่ละประเทศมาประชุมที่ประเทศไทย ก็ใส่ข่าเหลืองนี่แหละนะครับ ประกอบอาหารให้ว่าว่าสดจนน้ำแห้งคอรอ ตอนครูขี้เลียอยู่แต่ว่าน้ำเบิดว่าต่อแซ่บแห้งมัน มันใส่ข่าเหลืองนี่คือใส่ สมุนไพรอารมณ์ดีนะมันก็บ่จักละว่า <laughs> ซาอุสดจนน้ำแห้งคอรอท่านญี่ปุ่นก็สดจนน้ำแห้งคอรอแซ่บหลายท่าน อ่ะมะม่วงพี่น้อง หมู่บ้านสมิงดำมาบ้าน เก็บมะม่วงไปหลายเติบอยู่ อ้าวมังมืดพี่กินเลยพี่น้องบ้านนี้นะครับปลูกไว้ต้นหนึ่งสองต้นสี่ซ่าหาต้น ปลูกแซมน้ำสวนเฮาเฮาก็จะมีพืชผักกินตลอดบ้าน นะครับนี่กำลังขึ้นมาใหม่เต็กอันนี้เป็นพริกใบใหญ่อันนี้ อันนี้เป็นพริกพันธุ์ใบน้อย พี่พี่น้อง หมากกากสากอยู่พี่ บืดกินดอกนะครับถ้าขยันไม่อึดกินนะครับโดยเฉพาะพืชผักที่ขาดจากขั้วบ่ได้ นั่นก็คือพริกนะครับพี่น้องหมักพริกหมักพริก นะครับ มีสมปลาน้อยก็ต้องมีหมักพริกตำหงก็มีหมักพริกป่นปลาต้องมีหมักพริก ผัดเผ็ดต่างๆต้องมีหมักพริกยกเว้นของหวานบ่ใส่เนาะ <laughs> คือผู้ใดใส่ สูตรใหม่ผมว่าของหวานใส่พริก นะครับ อ่ะคลิปนี้พ่อพี่พ่อน้องสั้นๆแค่นี้ซะก่อนนะครับคลิปหน้ามียังดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับพี่น้อง นำสาระดีๆฝากพี่ฝากน้องมีกลเม็ดเคล็ดลับยังดีๆก็ นำมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าช่วงที่บ่มีกับพาพี่พาน้องเลาะๆเล่นๆนั่นสิแหละเนาะพี่น้องนะครับ พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งสิละโอ้หมักพริกหน่อย กินกับหอยดองพี่น้องนะครับหอยดองมาจากประจวบคีรีขันธ์ รสเปรี้ยวกำลังดีแล้วก็ ส้มหมูนะครับ นี่ใส่เทละหน่วยละหน่วยโอ้แซ่บ หอม นะครับช่วยย่อยอาหารได้ดีมากนะครับ ช่วยให้อยากเข่าขึ้นว่าต่อพริกนี่นะครับเป็นสมุนไพรที่ช่วยให้กินข้าวแซ่บนะ แต่จะนอนหลับหรือบ่นั้นไม่ทราบ <laughs> นี่พี่น้อง ที่แรกว่าสิถมถิ่มแล้ว แต่ปรากฏว่า ปาไว้หรือเกิดอีกอยู่เฉยอันนี้มาแข้งมาแข้ง นะครับเครือพวงนะครับอันนี้แม่ค้ามาเก็บเอาร่อนแกแทรกเลยนะครับ สุดแล้วก็คืออยู่ในสวนนี่นะครับปลูกขึ้นมาเนี่ยได้ขายเบิดพี่น้องนะครับ ได้ขายเบิดเลยนะครับถ้าเขาอยากขายนะครับเพราะว่า อ่า เอาเกษตรกรบ่ปลูกกินบ่คือมิตรซื้อกับซื้อแต่นะครับผู้เพิ่นเฮ็ดอาชีพอันอื่นบ่มีเวลาจะปลูกสวนเช่นอ่าสวนยางสินะพี่น้อง แล่นน้ำสวนยางสิหรือผู้มีอาชีพค้าขายสินะครับ โอกาสที่จะปลูกเวลาที่จะปลูกก็แทบจะบ่มีก็ห้าบาทสิบบาทซื้อเอาดอก นะครับ เมื่อหลายคนก็หลายหาหลายคนก็หลายสิบนะครับพี่น้องนะครับ อ่ะเป็นอาชีพที่จะได้ล่ะ เกื้อกูลกันนะครับพี่น้องเกื้อกูลกันเจ้าปลูก ข่อยปลูกขายเจ้าซื้อข่อยกินข่อยก็ไปซื้อของใส่น้ำเจ้าสินะ มันมีการแลกเวียน แลกเปลี่ยนเวียนหมุนเรียกว่าการ แลกเปลี่ยนนะ นะครับวัฏจักรทางเศรษฐกิจเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ส่วนจะคึกคักจะหน่อยจะหลายจะแลกเปลี่ยนกันดีซะแน่นั่นก็ขึ้นอยู่กับ หลายเหตุหลายปัจจัยนะครับพี่น้องหาเงินหลายราคาผลผลิตดี ขายของได้ดีโอกาสที่จะแลกเปลี่ยนหมุนเวียน ของ การซื้อการขายในตลาดก็ดีนะนะครับ แต่ช่วงใดที่ หาเงินค้ำหายากนะครับ ยุคเขายากมากแพงนะครับผลผลิตก็บ่ค่อยได้สิกะการหมุนเวียนของ การซื้อการจ่ายก็อยากฝืดๆเครื่องๆไปนะครับที่จริงมันมันเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับตัวนี้นะครับเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ จะไปโทษว่า รัฐบาลจังซั่นสิลางเทื่อก็ ไม่ค่อยถูกต้องนักนะครับ เพราะว่ามันมันเกิดทั่วโลกนะครับ ประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจเช่นญี่ปุ่นสหรัฐจีนเนี่ยเขาเทื่อเขามีปัญหา นะครับขนาดระดับเศรษฐกิจของเขานะครับ ยิ่งไงส่ำใดนะครับเศรษฐกิจของเขามันคงส่ำใดเขาก็ยังมีปัญหามี ความบ่แน่นอนทางเศรษฐกิจนะครับ นับประสายังประเทศเฮาน้อยๆบัดนี้นะครับ สิบ่มีผลกระทบไปนำเพราะว่าส่วนใหญ่เฮากะ อ่าได้ <coughs> อาศัยพึ่งพาจากเขานะครับ หลายสิ่งหลายอย่างกันนำเขาจากเขาก็มีนะครับ ฉะนั้นเมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นมันมันก็กระทบไปเบิดกระทบไปทั่วโลกกระทบไป แทบทุกประเทศนะครับ บานชื่นกำลังสวยเลย อ่ะคลิปนี้คงจะพอพี่พอน้องเพียงแค่นี้สักน้อยพี่น้องเนาะนะครับคลิปหน้าจะพอกันไหมนะครับมาคลิปนี้ขอย่างจมยางว่าไปจักหน่อยแน่นะครับ นะครับแต่สำหรับผู้อยู่แบบพอเพียงผู้อยู่แบบสมถะก็บ่มีปัญหาปานใดคือจัง กรณีชาวทุ่งเนี่ยนะครับอยากกินกับปลูกเอานะครับพี่น้องนะ บ่ได้ วิ่งเต้นตามกระแสอหยังลวงลายกับบ่เกิดปัญหาปานใดนะครับ กินอิ่มนอนหลับอยู่นะครับอยากหยังก็พอได้กินอยู่นะครับ เงินทองถึงแม้ว่าจะบ่มีหลายนะครับ แต่ก็พอได้หยิบได้ใส่ได้จ่ายได้สอยพอได้ซื้อน้ำปลาชูรสอยู่ นะครับพี่น้องแต่ข้อสำคัญคือ สุขภาพนะครับสุขภาพของคนเฮาของเฮาเนี่ยแหละนะครับให้มันดี นี่ก็เกือบ บ่จากสามสิบปีแล้วบ่ที่บ่ได้ไปโรงพยาบาลบ่ได้ไปหาหมอก็ย้อนว่าเฮาดูแลสุขภาพด้วย การ พึ่งพาตัวเองนะครับกินของที่ปลอดภัยนะครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับ สารพิษต่างๆนะครับตลอดจนกระทั่ง ยาเสพติดเหล้ายาปลาปิ้งต่างๆนะครับบ่ยุ่งบ่เกี่ยวกับเฮ็ดให้สุขภาพดีนะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้เท่านี้พี่น้องสวัสดีครับ